วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรี ก็มีโอกาสได้ผ่าน และก็หยุดจอดแวะที่สถานีรถไฟบ้านหมี่ ก็เป็นโอกาสดีที่จะนั่งรอรถไฟ ให้น้องโซนได้เห็นรถไฟแบบเป็นๆสักที สถานีนี้เป็นทางผ่านทางขึ้นสายเหนือ น่าจะมีรถไฟผ่านหลายขบวนอยู่ ก็เดี๋ยวจะต้องรอดู อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสถานีรถไฟของ ลพบุรีสถานีบ้านหมี่ นี่ทางโน้นก็คือทางไป น่าจะ ไม่รู้ไปทางไหน ไม่รู้จะไปนครสวรรค์หรือว่าไปกรุงเทพ นี่ ก็เดี๋ยวมันต้องมีสักขบวนละ ผ่านมา ใช่ไหมน้องโซน น้องโซนลองก่อนนะ มันต้องมีสักขบวนละวันเนี้ย ก็ต้องคอยดูเด็กๆ เพราะว่า เดี๋ยวจะโดนรถไฟกิน วันนี้แหละ น่าจะไม่ผิดหวัง นะ น่าจะไม่ผิดหวัง น่าจะต้องมีมาสักขบวน เราก็รอกันก่อน ระหว่างรอรถไฟมา รถไฟจะมาตอน บ่ายโมง 13 ก็อีกประมาณ1 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็ได้เติมเสบียง นี่ ทุกคนในรถได้เติมเสบียง เพื่อที่ ให้น้องโซนได้เห็นรถไฟ พี่ไบค์ก็ เนี่ย เติมเสบียง เพื่อน้องโซนคนเดียว โอเคไหม เดี๋ยวแป๊บนึงจะได้เห็นรถไฟแล้วนะพ่อจอดรอให้ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังเติมเสบียงกันอยู่ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนรถไฟมา
และสำหรับท่านผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางไปกับรถเร็วที่ล่องขบวน 112 โดยรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ ขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวน 201 โดยรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางพิษณุโลก ข้ามไปรอรับผู้โดยสารได้ในชานชาลาสูงชานชาลาที่ 4 ครับ ขบวนรถตัวนี้จะมาจอดรอหลีกกับขบวนรถเร็วที่ล่องที่สถานีบ้านหมี่ครับ
รถไฟมาแล้วโซนยืนดู รถไฟรถไฟ ยืนดูยืนดูยืนดูดิดูดูดู มานู่นแล้วเออรถไฟเออใช่มาแล้วมาแล้วน่ะ รถไฟจุนจุนน่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว เย้ ครับเนี่ยรถไฟไง ใช่ใช่ ใช่ อืมไป รถไฟรถไฟ ว่ารถไฟรถไฟ อ๋อขึ้นรถไฟกันแล้วโซน
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านหมี่ที่นี่สถานีบ้านหมี่ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านหมี่ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับ จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 4 รถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวน 201 โดยรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางพิษณุโลก
ก็
มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจอดแทนที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยครับ
ไปไม่ได้ ให้ดูให้ดู
ขบวนรถที่นี้จะจอดรอหลีกกับขบวนรถเร็วทะล่องครับ แต่สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทางไปกับรถเร็วทะล่องขบวน 112 โดยรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่ นี่
ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ
ยืนบนนี้ยืนบนนี้ ยืนรอบนนี้